วิธียึดสังกะสีเข้ากับแปหลังคานะครับ หรือแปรั้วอะไรก็ตามแต่ ทีนี้ผมยิงหลังคานะ สมัยก่อนเขาจะใช้เป็นตะปูเป็นหมวกอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าใครต้องการเป็นใช้น็อตอย่างเงี้ยน็อตมันจะมีหัวสองแบบนะครับ ดูที่สีทองนะ หัวแบบหนึ่งมันจะเป็น หัวปลายสว่านแบบนี้เอาไว้ยิงกับแปเหล็กแปพวกนี้ ส่วน หัวแหลมหัวนี้ นะครับ เอาไว้ยิงเข้ากับแปที่เป็นไม้ไม้หน้าสามอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมจะยิงเข้าไม้ให้ดูก่อนนะครับ ความยาวตรงสีเงินนี้ นิ้วครึ่ง ตัวนี้2 นิ้วนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้ ยิงเข้า ไม้นะ ผมวัดแนวยิงก่อน โอเค ปุ๊บ ทีนี้สังกะสีมันจะมี อยู่9โค้งแผ่นหนึ่ง จุดนี้คือจุดต่อ4แผ่นนะครับ1 2 3 4ผมยิงเข้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะมายิงอีกจุดหนึ่งครับ1 2 3 4 5ตรงนี้คือจุดกลางนะครับ เพราะมันมี9ลอน อันนี้1 2 3 4จุดนี้นับออกไปกัน1 2 3 4ตรงนี้คือจุดกลางนะครับ พอเราได้แนวยิงแล้วปรับ speed สว่าน ให้เป็นสว่านวิ่งเร็วนะครับ ตอนแรก โอเค พอมันกินเนื้อไม้ปุ๊บ เราปรับ ให้เป็น speed ช้าแต่แรงบิดเยอะ torque เยอะนะครับ วิธีสังเกตคือเมื่อมันกดสังกะสียุบลงไปนิดนึงนี่คือพอแล้วแน่นแล้วนะครับ โฟกัสให้ดูเห็นเปล่าไม่รู้ อยู่หลังคาย้อนแสงอ่ะ ปึ๊บให้มันกดลงนิดนึงนะครับ โอเค สังกะสีเริ่มบี้เข้าไปนิดนึงนี่แน่นแล้ว แน่นแล้วไม่แบบไม่กระดุกกระดิกอย่างนี้ อันนี้จุดยึดตรงนี้แน่นแล้วนะครับ